พัฒนาสื่อ สร้างสรรค์
สู่ความพอเพียง
คือที่มาของ หลักสูตร พัฒนาสัมพันธ์สื่อมวลชน นะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันมาจากโครงการพสปป.5 และคณะ พบสื่อมวลชน สื่อมวลชนเนี่ยเขาจะสัมผัส เรื่องราวหลากหลายมากมายแล้วตัวนี้มันจะทำให้ แง่มุมที่เขาพบมาหรือ ข้อมูลที่เขาได้รับมาเนี่ย สามารถเอาไป แยกแยะ แล้วตอบ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างสมบูรณ์ทีนี้แนวความคิดที่ใช้สื่อภูมิภาค ก็เพราะสื่อภูมิภาคเนี่ยอยู่ในพื้นที่กระจัดกระจายหลากหลาย แล้วก็ในความเป็นสื่อเองเนี่ย ก็ทำให้เขาเนี่ยสัมผัสกับบัณฑิตชาวเมือง อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความรู้ ข้อมูลหลากหลายมาก แล้วในพื้นที่นอกตัวเมืองเนี่ยเขาก็มีโอกาสพบกับปราชญ์ชาวบ้านก็คือการกินดีอยู่ดีหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากขึ้น คอนเซปต์ตัวนี้ ถ้ามันรวมเริ่มต้นที่ สื่อภูมิภาคเนี่ยตัวนี้จะได้สมบูรณ์นะครับจะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ในการตอบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับว่าสี่พอเพียงเนี่ย ให้ประโยชน์ให้แนวทางการดำเนินชีวิตหลายด้านมากและหลายระดับมากนะครับ
ผู้ที่ ได้รับการคัดเลือกเข้าไปอบรมในรุ่นผู้นำต่อไปเนี่ยนะคะเราคัดจาก ความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ นะคะที่ทางผู้เข้าอบรมได้เสนอมาโดยที่อยู่บนพื้นฐานของ กรอบแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในแง่ของการทำหน้าที่ของสื่อภายใต้ ดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะ เป็นการทำงานที่ง่ายนะคะแล้วสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ชมเนี่ยได้ในหลากหลาย target นะคะโดยที่ในการเข้าถึงผู้ชมได้หลากหลาย target ตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็ทำให้ขยายไปยังกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งก็เป็นความคาดหวังของในแง่ของการทำงานของสื่อเนาะที่อยากจะให้ บริบททางด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ยเข้าถึง
วิทยากรกระบวนการนะครับจะต้องมีความเข้าใจและก็เป็นหัวใจของ เกี่ยวกับว่ากิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับเพื่อจะให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ย จะได้มีสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก่อนที่จะเรียนรู้นะครับเรียกว่าแววตานะรอยยิ้มคำพูดที่เรียกว่าคำพูดที่อบอุ่นอย่างเงี้ยนะครับลักษณะอาการเหล่านี้เนี่ย จะเกิดขึ้นโดยที่ เขาเองโดยไม่รู้ตัวนะครับผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยก็ต่างคนต่างมาจากหลายที่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเรามาฟังการอบรมฟังไปก็ได้ความรู้ไปนะครับเป้าหมาย หลักๆก็คือ ความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเป็นมิตรภาพต่อกัน ในระยะเวลา อันสั้นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าเป็น กระบวนการนะครับหรือว่า กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ซึ่งให้เป็นกระบวนการที่จะให้เกิด การเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับ
ต่อไปเนี่ยเราก็ต้อง ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ทุกคนรู้ว่าการพอเพียงคืออะไร นะครับ และจะได้ขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆ
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำเพื่อชาติทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อองค์พระมหากษัตริย์ แล้วเราจะทำตามโครงการพระราชดำริรัชกาลที่ 9
ก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะคะในการผลิตรวมทั้งการนำข้อมูลข่าวสารนะคะมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆในกลุ่มนะคะซึ่งเรามีกลุ่มไลน์อยู่แล้วนะคะนำไปเผยแพร่ต่อสู่พี่น้องประชาชนค่ะ